วางส่วนสูงที่สวยแต่มันกัดเท้าทิ้งไป แล้วปิดไฟโยนทิ้งโลกอันวุ่นวายลืมไป คลายทุกความเศร้าใจ ความระทมข้างในข้าง แสงเทียน รักที่เคยจะเจอจบลงดังกงล้อเกวียน คนที่ยังไม่ลืมก็รอแม้ไม่เห็นเงา ไม่แต่ยิ่งขอแค่ใจทุกคนต่างคงอ่อนไหว บทแรกเริ่มจากรักรักลงลงห่วงหากันฉันยอมปล่อยตัวหัวใจ บทต่อไปจะอายอายเย็นเย็นชาทิ้งกันฉันเองที่ผิดทุกคราบทสุดท้ายก็เหลือเพียงความคลุมเครือมางเมินเหินห่างเราสองต้องลา สายลมกับแสงจันทร์ก็
บางเจียม
ใช้มาอยู่ดีตรงขับรถ
แอบอีกบาง
นี่นมคนเนี่ยใส่เข้าไปโหลด
เอาก็ไม่นะสามปีแล้วมั้ง
มาจากอุบลนั่นเอง
เองที่ผิดทุกคราบทสุดท้ายก็เหลือ
แข็งแรงแข็งแรงมันยื่นมันยื่น
แล้วเนี่ยภรรยาจะไม่เป็นเรื่องก็ถามว่าท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แสดงไหม
อันนี้
ไปรอเบิ่งก็ได้
รอให้หลงลืมมัน
รักเขารัก
ไม่ใช่ เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์
โอ้มะม่วงมะ
ค่ะคือคือแกะเปลือกก่อนค่ะนิดนึงแกะสุกแล้วแต่ว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนแกะเปลือกนิดนึงค่ะ ได้ได้ได้เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่หนูได้
มาเอาผม
ถ้าขายส่งให้นะคะ อันนี้พิเศษเลยลดจากหน้าป้าย
หวังแค่ใช้เวลา สิ่งที่ดูจะรักหายใจคือคำของคนเย้าเหยียดเกลียดชัง ให้กัน ปล่อยให้ลมช่วยพัดบรรเทาราตรีแสนนานแม้จันทร์สว่างยากเย็น จุดบุหรี่ยังเหงาใจเดียวได้ยามรักไกลหายไป ดังควันล่องลอย รักยังคงงดงาม ดังรักของสาวหนุ่มเยาว์วัย และเธอคือสายลมที่พัดแล้วหายจากจันทร์